มาดูกรณีของปูนซีเมนต์ไทย เป็นไงครับพี่สุภชัยแหมราคาหุ้น
ครับ ครับ โอ้โฮ
ปูนนี่ก่อนอันนี้ปรับลงไป
ครับ
ลึกสุดใจนะ
อา ใช่ครับก็
มีสัญญาณของการฟื้นตัวกลับบ้างไหมฮะ
ก็ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก่อนดีกว่านะครับ เพราะราคาหุ้นเดี๋ยวคงจะสะท้อนตามมา ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก็มองในมุมปีนี้แล้วกัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเบื้องต้นนะครับก็ถูกคาดการณ์ว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยอาจจะพลิกมาขาดทุนประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท อันนี้โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าโอเคละ อันนี้ก็ถือว่าซึมซับกันไประดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้ามองไปข้างหน้าคือปีนี้นะครับ อย่างล่าสุดนะครับ ทางฝ่ายบริหารของทาง SCC ก็ไปให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์สถาบันต่างๆนะครับ โดยล่าสุดอย่างกรณีของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยก็ระบุถึงกรณีที่ฝ่ายบริหารออกมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการคาดการณ์ตัวเลขของไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ ว่ามีการประเมินนะครับว่าอาจจะมีการพลิกกลับมามีกำไรได้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคละอาจจะมีผลขาดทุนสุทธินะฮะอันนี้ในมุมของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเขามองว่าก็จะขาดทุนประมาณสัก เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งก็จะมาจากปริมาณการขายธุรกิจปูนซีเมนต์เนี่ยที่ในช่วงของปีนี้เนี่ยปีที่แล้วอาจจะแย่ แต่ปีนี้เริ่มฟื้นตัวนะครับ
อืม
อย่างธุรกิจซีเมนต์เนี่ยที่มีการฟื้นตัวตามโครงการของภาครัฐต่างๆ ที่จะออกมานับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป รวมไปถึงอัตรากำไรของธุรกิจปิโตรเคมีที่เริ่มจะฟื้นตัวขึ้นจากความต้องการ ปิโตรเคมีนะ ในจีนมากขึ้น อันนี้มองในแง่ของภาพรวมของไตรมาสแรกของปีนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มองถึงทั้งปีนะครับ ก็คาดว่าปีนี้นะครับกำไรสุทธิเนี่ยของปูนซีเมนต์ไทยจะฟื้นตัวเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด นะฮะ ตามการฟื้นตัวของธุรกิจปิโตรเคมี หลังจากที่โรงงานลองเซินปิโตรเคมีคอลนะครับหรือว่า แอล เอส พี ในเวียดนามกลับมาผลิตได้อีกครั้งในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็ได้มีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิในปี หกเจ็ด ลงนะครับ มาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท แล้วก็ปีนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท แล้วก็ปีหน้านะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท อันนี้ก็เป็นการประเมินนะครับว่าฟื้นการฟื้นตัวของธุรกิจซีเมนต์เนี่ยอาจจะต่ำกว่าคาด และก็คาดว่าค่าใช้จ่ายในแง่ของโรงงานที่เวียดนามนะครับ แอล เอส พี เนี่ยจะสูงกว่าที่คาดไว้ แล้วก็มีการปรับเป้าหมายนะในแง่ของราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็ปรับลดลงมาจาก สองร้อยยี่สิบ บาท แต่ยังถือว่ามีอัพไซด์จากราคาปัจจุบันถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนะ
อ้าวอันนี้ก็เป็นการปรับลดในส่วนของราคาเป้าหมายนะครับจากการปรับลดประมาณการ
ครับ
ของผลการงานในช่วงของปี หกเจ็ด ซึ่งเดี๋ยวจะมีการแจ้งงบปีออกมา
ครับ
ในอีกไม่ช้าหลังจากนี้ แล้วก็เป็นประมาณการของงบปีนี้คือปี หกแปด แล้วก็ปีหน้า
อืม
เอ่อคือปี หกเก้า ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็เริ่มต้นจากไตรมาสหนึ่งของปีนี้ที่จะมีสัญญาณของการ
อ่า
turn around
ครับ
กลับมาได้นะครับ ก็อาจจะพลิกกลับมากำไรอ่อนๆ ฉะนั้น
อือฮึ
แน่นอนเมื่อลดประมาณการต้องลดราคาเป้าหมาย แต่ราคาเป้าหมายปัจจุบัน ถือว่ายังเป็น upside จากราคาปัจจุบัน เนื่องจากราคาบนกระดานนี้มันปรับลงมา
ครับ
ลึกสุดใจแบบพี่ก้องเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับลึกสุดใจจริงๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยดูจากเดิมเนี่ยฐานของก่อนหน้านี้ปลายปีที่แล้วนะ
อืม
สองร้อยห้าสิบ บาทอะแต่ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทหายไปเป็นร้อยนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
หายไปเป็นร้อยนะจากเดือนประมาณสักเดือนเก้าเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะเดือนเดือนกันยาเดือนตุลาปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
สองร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาท
คือต้องบอกว่าหุ้นปูนใหญ่เนี่ยหลุดสามร้อยมาก็คือหาแล้วนะ
อ่าคือหาแล้ว
หลุดสองร้อยห้าสิบ
ครับ
หลุดสองร้อย
อืมโอ้โห
หลุดสองร้อยเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ทุกคนคิดว่าต้องซื้อและปูนซีเมนต์ไทยจะมีโอกาสทองฝังเพชรแบบนี้อีกเมื่อไหร่
เออ
แต่ปรากฏว่าปัจจุบันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า ร้อยห้าสิบเออนะฮะ
ตามนั้นนะฮะ
อือหือ
ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator ก็ระบุถึงแนวโน้มผลการงานในงวดปีนี้นะครับสองห้าหกแปดของปูนซีเมนต์ไทยก็คาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ความเห็นก็ถือว่าสอดคล้องกับทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี โดยมองตัวของอุปสงค์นะครับก็คือ demand ยังไม่กลับมาอย่างที่คาดการณ์กันไว้จึงยังต้องรอดูนะฮะว่าปูนซีเมนต์ไทยจะดำเนินการในการลดต้นทุนในส่วนต่างๆได้อย่างไรและก็มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะนะครับการลดต้นทุนในโรงงานปิโตรเคมี แอล เอส พี ที่เวียดนาม
อือหือ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางปูนซีเมนต์ไทยก็มีแผนในการลดภาระหนี้นะครับแล้วก็จะลดงบลงทุนบางส่วนลงแล้วก็จะมีการขายสินทรัพย์ที่ไม่สร้างกำไรออกไป ซึ่งก็จะมีส่วนเพิ่มเติมเงินสดนะครับกลับมาที่บริษัทได้ราว ห้าพัน ล้านบาทในปีนี้ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยช่วยให้ผลการงานโดยรวมนั้นเติบโตได้ดีขึ้น
อืม
อ่ะก็ดูจะเป็นลักษณะของการบริหารเชิงรับ
ครับ อ่า
นะไปอีกสักระยะหนึ่งก็ต้องรอให้ ปัจจัย
อืม
ในด้านต่างๆเนี่ยมันกลับมาอยู่ในภาวะที่เอื้ออำนวย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะฮะได้มากกว่านี้
อืม
ถึงจะเริ่มมีแผนปฏิบัติการเชิงรุกที่มากขึ้นฉะนั้นวันนี้เชิงรุกยังทำไม่ได้คือ
อ่า ใช่
demand ปิโตรเคมมันก็
อืม
หดหาย
อ่า
นะหรือ demand มันทรงตัวแต่
ครับ
supply เนี่ยโอ้โหมันมาแบบล้นทะลักเลย
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะฉะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมแต่สิ่งที่ควบคุมได้
อืม
นั่นคือต้นทุน
อ่าต้นทุนใช่
ใช่ไหมต้นทุนเนี่ยทั้งจากการ
ครับ
ผลิตจาก operation หรือต้นทุนทางการเงินอันนี้ควบคุมได้บริหารได้
อืม อืม อ่าก็เหมือนกับถ้าเป็นร่างกายเราก็คือช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ลดน้ำตาลลงหน่อยลดไขมันลงหน่อยลดความดันลงหน่อยนะฮะเพื่อให้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการตัดขายสินทรัพย์ที่ไม่มีกำไรออกไปอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะเพราะตัวนี้มันจะมี
อืม ครับ
cash เข้ามานะครับและที่สำคัญในที่ช่วงที่ผ่านมาโครงสร้างของปูนซีเมนต์ไทยก็ต้องบอกมีความหลากหลายนะธุรกิจมีความหลากหลายนะครับมีบางตัวที่อาจจะเอ๊ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม
ถือไว้หรือว่าลงทุนต่ออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ดูแล้ว พี อี คุณไอ้ พี บี วี คุณว้า ศูนย์จุดห้าสอง เท่าอย่างเงี้ย
นี่ลงมาต่ำกว่าแบงค์แล้วนะ
ทำกว่าแบงก์อีกแบงก์นี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมฮะ
แบงค์เขาเริ่มดีดกลับ
อ่าดีดกลับแล้ว
เพราะว่าราคาหุ้นเขาเริ่มฟื้นตัว
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้กลายเป็นปูนซีเมนต์ไทยลงมาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ ศูนย์จุดห้าสอง อ่ะ พี บีวี
คือครึ่งเท่า book อะราคาที่ซื้อขายอยู่ปัจจุบัน
อ่าใช่ ใช่ครับนะฮะโอ้โห
ใครจะไปเชื่อ
ครับอืม
ติดตามดูนะฮะปูนซีเมนต์ไทยถ้าการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปเกิดขึ้นได้จริงๆ
ครับ
ผมว่าจังหวะเนี้ยเวลาเนี้ย
อือหือ
ซึ่งถ้าดูเทียบเคียงกับการประเมินของนักวิเคราะห์หลายสำนักก็ต้องบอกว่าราคามันลงมาต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานที่ควรเป็นนะก็อาจจะเป็นจังหวะเป็นโอกาสในการสะสมเพื่อลงทุน
อือหือ
ย้ำนะลงทุนระยะยาว
อ่าได้เยอะ
เพราะระยะยาวทางการเงินเนี่ยมันคือมากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไป
ใช่
งั้นศูนย์ถึง ศูนย์ถึงสามเนี่ยมันเป็นระยะสั้นเออศูนย์ถึงหนึ่งเป็นระยะสั้น
อืม
นะเอ่อหนึ่งถึงหกเป็นระยะกลาง
อ่าครับ
นะ ก็เอาละตามนั้นถ้าปีนี้ค่อยๆฟื้นปีหน้าฟื้นมาอีกนิด
อืม
นะแล้วก็ปีเจ็ดสิบใช่ไหม
อ่าปีเจ็ดศูนย์
ตามการประเมินของเขา
อ่านะครับ
นะก็น่าจะมี เสถียรภาพในเรื่องของงบการเงินที่มากขึ้น
ครับ